โอเคครับผมยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Terrarie นะครับ วันนี้ต้องพูดเร็วหน่อยเพราะว่าแบตใกล้หมดแล้วสวยเฮงชิบหายเลยนะครับโอเคครับไม่ได้จะมาไม่ได้จะมาสอนเล่นนะเองนะครับโอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นแบบโอเร็วๆไปเลยนะครับ เพราะว่าแบตเหลือ อยู่ห้าสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอเคครับวันนี้ทัวร์บ้านรีวิวรีวิวบ้านนะฮะที่ตอนนี้กำลังจะเสร็จเรียบร้อยแล้วหีบอีกมาเยอะเหมือนว่าจะเอาไป ฝังสมบัติบ้านแกหรือไงก็ยังไม่รู้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ห้องนี้มี เอ็น พี ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากตอนก่อนนี่ไม่รู้สึกว่ามันจะไม่มีเลยนะครับโอเคครับหนึ่งมีสองแล้ว นะครับสามกับไอ้ข้างบนนะครับ ตัวซื้อมีอยู่ตัวซื้อของมีสองตัวแล้ว แล้วก็โอ้สามนะครับ แล้วก็ Lady หนึ่งตัวนะครับโอเคครับวันนี้ยังสร้างบ้านเสร็จโอเคครับ ถ้าชอบนี่อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับ see you again แต่ไม่ได้คามครับผม บ๊ายบาย